السلام عليك يا رسول الله.
สวัสดีครับทุกๆคนที่รับชมอยู่นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาวาดภาพด้วยสีไม้กันนะครับ ภาพที่วาดนะครับเป็นภาพ เขื่อนเชี่ยวหลานนะครับ จังหวัด สุราษฎร์ธานีนั่นเองนะครับ เป็นเขื่อนที่มีความสวยงามมากเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับเราก็ ติดเทปกาวบนกระดาษให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ร่างภาพนะครับ การร่างภาพก็จะใช้ สีที่เป็นสีอ่อนนะครับ ก็ ครั้งนี้ก็จะใช้สีฟ้าอ่อนนะครับ ร่างภาพเป็นภาพภูเขา เกาะที่อยู่ในน้ำนะครับ เขื่อนเชี่ยวหลานเนี่ย มีเป็นเกาะแก่งภูเขาเล็กๆเนี่ยมากเลยนะครับ ถ้าเคยไปล่องเรือนะครับ แล้วก็เป็นสถานที่ที่มีความสวยงามมากนะครับ เราก็เขียนร่างภาพเป็นรอยหยักต่างๆนะครับ เป็นเงาเป็นแสงต่างๆให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะเริ่มลงสีท้องฟ้านะครับ ก็จะใช้สีฟ้าอ่อนนะครับ ลง ระบายสีลงสีไปเรื่อยๆนะครับ โดยจะเว้น ที่เป็นก้อนเมฆสีขาวๆไว้นะครับ ก็ลงสีฟ้าอ่อนให้ทั่วทั้ง ภาพเลยนะครับ ที่เป็นท้องฟ้านะครับ ก็เว้นที่เป็นก้อนเมฆไว้ หลังจากนั้นนะครับ ก็จะเลือก สีฟ้าอีกโทนหนึ่งมานะครับ ก็ครั้งนี้ก็เป็นสีฟ้าที่ มีโทนสีที่เข้มขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ลงสี ทับลงไปตรงที่ว่า สีขาวหรือว่าสีที่เป็นก้อนเมฆเนี่ยเราก็เว้นไว้นะครับ ตรงที่เป็นสีฟ้าเก่าเนี่ยเราก็สามารถเว้นไว้ให้เป็นก้อนเมฆที่สีเข้มๆได้นะครับ เราก็ลงสีไปตามสบายตามที่เราชอบเลยนะครับ การลงสีฟ้าที่เข้มขึ้นเนี่ยจะเป็นการดึงระยะนะครับ ของฟ้า ให้ลึกลงไปนะครับ ส่วนที่เราเว้นไว้นะครับ ก็จะดูนูนขึ้นมานั่นเองนะครับ เมื่อลงสีทั้งภาพเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตรงไหนที่ต้องการให้เน้นให้เข้มก็สามารถลงสีเข้มได้ โดยเฉพาะช่วงบนของท้องฟ้านะครับ ต่อมานะครับ ตรงที่ภูเขานะครับ เราก็จะลง เอาสี มาลงเป็นแสงของภูเขาก่อนนะครับ อันนี้ก็จะลงเป็นสีครีมนะครับ หลังจากนั้นก็เอาสี น้ำตาลเข้มนะครับ ลงเป็น เงาตรงที่มีรอยแยกของภูเขานะครับ ก็ลงไปตามรอยแยกต่างๆ ที่เป็นรอยแตกของก้อนหินนะครับ เราก็ลงไปเลย ลองคำนวณ ลองดูตามภาพความเป็นจริงนะครับ ว่าตรงไหนมีรอยแตกบ้าง เราก็สามารถ ลงสีน้ำตาลเข้มเนี้ยลงไปเลยนะครับ ตามภาพที่เราเห็นเลยนะครับ ลงไปเรื่อยๆ วาดเป็นหยักๆตามรอยแตกของก้อนหินก็ได้นะครับ ต่อมานะครับ ตรงด้านบนเนี่ยเราก็จะ ลงเป็นสีต้นไม้เริ่มต้นนะครับ ลงเป็นสี อ่อนก่อนนะครับ ก็คือเป็นสี เหลือง คนเป็นทางเขียวอ่อนนะครับ ลงสีเหลืองให้ทั่วเลยนะครับ เพื่อเป็นสีแสงของต้นไม้นะครับ เมื่อเราลงทั่วที่เราต้องการแล้วนะครับ ก็ลงสีเขียวอ่อนนะครับ เพื่อเป็น แสงอีก ทอดหนึ่งของต้นไม้นะครับ ที่อยู่ไกลๆเราก็ลงได้ตามสบายเลยนะครับ ลงเป็นริ้วๆๆนะครับ ไม่ต้องพิถีพิถันให้มันมากนะครับ มองดูตรงไหนอยากให้เป็นแสงต้นไม้ก็ลงไปได้เลยนะครับ ต่อมานะครับก็จะลงสีเขียวที่เข้มขึ้นมาอีกเฉดหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะดู ให้ต้นไม้นี่ลึกลงไปอีกนะครับ สียิ่งเข้มขึ้นนะครับ ก็จะทำให้ต้นไม้เนี่ยดูลึกลงไปนะครับ ก็ลงกระจายให้ทั่วเลยนะครับ ตรงร่องหินอะไรก็สามารถลงไปได้นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นสีเขียวที่เข้มนะครับ ก็จะทำให้ดูต้นไม้นั้นลึกลงไปอีกนะครับ ดูเป็นพุ่มเป็นใบมากขึ้น เป็นพุ่มไม้มากขึ้นนะครับ ลงสีหลายๆเฉดเนี่ยจะทำให้ภาพมีมิติมากขึ้นนั่นเองนะครับ ลงให้ทั่วทั้งภาพเลยนะครับ ต่อมาครั้งนี้จะเอาสีดำนะครับมาช่วยเป็นเงาของต้นไม้นิดนึงนะครับเพื่อให้ภาพเนี่ยดูมี มิติแล้วก็มีความเข้มข้นมากขึ้นนะครับก็จะเอาสีดำมาช่วยนิดนึงนะครับ ก็ลงตรงที่เป็นเงานะครับ ตรงไหนอยากให้เป็นเงาก็ลงสีดำเข้าไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร่องหินหรืออะไรต่างๆก็สามารถลงสีดำ ช่วยอีกทอดหนึ่งได้นะครับตรงล่างของก้อนหิน ด้านล่างของก้อนหินก็สามารถลงได้เหมือนกันนะครับ ใบไม้ที่เป็นเงาเงาเราก็สามารถใส่สีดำได้นะครับ สีดำเนี่ยควรจะใส่ตอนที่เก็บรายละเอียดหลังสุดนะครับ ก็ลงที่เป็นเงาเงาให้ทั่วเลยนะครับ โอเคครับน่าจะได้แล้วต่อไปนะครับด้านหลังก็มีภูเขาที่อยู่ไกลๆนะครับครั้งนี้ก็จะใช้สีเข้มหน่อยนะครับ เป็นสีน้ำเงินเลยนะครับ วาดภูเขาที่อยู่ด้านหลังไกลๆ ตรงนี้เราไม่ต้องการรายละเอียดมากมายนะครับแค่ให้เป็นรู้ว่าเป็นภูเขา แค่นั้นนะครับก็เลยลง เป็นสีน้ำเงินเข้มๆ ใบด้านหลังเลยนะครับ เขื่อนเชี่ยวหลานเนี่ยจะมีภูเขามากมายเลยนะครับ มีความสวยงามมากต่อไปนะครับด้านหลังก็จะเอาสีเขียวเข้มมาทับอีกทีหนึ่งเพื่อให้มันดู เขียวๆฟ้าๆนะครับแล้วก็อยู่เอ็นดูเป็นการอยู่ไกลๆด้วยนะครับ ก็ลงทับไปไม่ต้องเน้นรายละเอียดมากมายนะครับ โอเคน่าจะได้แล้วนะครับต่อไปครับตรงในน้ำนะครับเราจะให้น้ำมีความ ใสนะครับแล้วก็ลึกด้วยนะครับเราก็จะ เอา สีของภูเขาเนี่ยมาลงก่อนเลยนะครับ ก็จะเป็นสีครีมแล้วก็ สีน้ำตาลเข้มนะครับมาลงเป็นเงาเงา แล้วก็ลงสีเขียวนะครับ ของพุ่มไม้ที่สะท้อนลงมาในน้ำนะครับ แล้วก็เอาสีฟ้าที่เป็นสีน้ำเนี่ย ที่เป็นสะท้อนจากท้องฟ้านะครับก็มาลงนะครับ ต้องการให้น้ำลึกหน่อยนะครับก็เลย ลงสีเขียวค่อนข้างเข้มนิดนึงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาสีดำนะครับ มาช่วยเพื่อให้เป็นเงามากขึ้นนะครับ และดูให้มีมิติแล้วก็มีความ ลึกของน้ำมากขึ้นนะครับ ทำให้ภาพดูชัดเจนมากขึ้นครับ ครับผมแค่นี้ก็ น่าจะได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาลอกเทปกันดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง การติดเทปเนี่ยจะทำให้ภาพของเรานะครับดู เป็นสี่เหลี่ยมที่เป็นแนวตรงมากขึ้นนะครับ โอเคครับ สวยงามมากเลยครับ เป็นภาพที่มีมิตินะครับ ก็ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมนะครับ ก็ฝากนะครับ กด Subscribe กดติดตามนะครับ กดกระดิ่ง แล้วก็กดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่กันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله.